สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มื้อนี้โบกับน้องเกมมาแล้วจ้า มากิน ขนมจีนน้ำยาป่าจ้า น้ำยาป่าใส่เลือดจ้า
แมน
แล้วก็โหยอันหมูกระจกจ้ะแคบหมูกระจก
หมู แคบหมู
จ้ะ กินขนมจีนนี่เต็มถาดเลยเด้อถาดใหญ่ๆจ้ะ <laughs> ผักก็มีผักคาผักสลัดแล้วก็ อันนี้บักเขือบักแตงจ้ะกะมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า กินได้ลูก
อืม
จังใดโบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบกับลูกแน่เด้อจ้าโบก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เส้นหลายคักเลย
มาจ้ามาแซ่บๆนำกัน
เส้นหลายคักเนี่ยครับอืม
<laughs> เสียหลายคัก น้ำอยู่นี่ต้องซดน้ำอยู่นี่ได้ไหนลูก กินแต่แบบกะทิกะทิมื้อนี้กินแบบปลาแน่จ้ะ แซ่บอยู่เด้บ่ได้กินโดนน้ำยาป่า เฮ็ดแต่น้ำยากะทิหลาย นะ สีสันอาจสิแบบบ่จัดจ้านแต่ว่าแซ่บเด้อจ้ะ รสชาติแซ่บเลยจ้ะ ให้หอม แซ่บ เลือดก้อนเลือด ป๊าดเส้นยาวคักเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ เส้นน่ะ ใส่ทั้งมือทั้งช้อนเลยเด้อจ้ะ <laughs> แคบหมูลงน้ำแซ่บอยู่ ผักคา ทั้งเหม็นทั้งแซ่บจ้ะ หูดเอากับย่านน้ำเนาะจ้ะ กัดเอาโลดจ้ะ ผักหลายๆแซ่บจ้ะ ฮ้อนหลายจ้ะกินในบ้านเปิดพัดลมเอาจ้ะ ตายแล้วเส้น <laughs> มาแบบ ตัดเส้นก่อน ตัดเส้นให้ หากโบกับลูกกินบ่สุภาพกินมุมม้ามีเสียงดังรบกวนจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า แซ่บ แซ่บดีนะลูกรสชาติแบบปลา
แบบ
ตักสดโหลดแคบหมู ผักสลัดแซ่บด้วยลูก
เนี่ย
เสียงฟ้าหรือเสียงระเบิดยังวะ เริ่มใส่อันส้อมบ่ได้ต้องใส่ช้อนตักหรือเปล่าแม่ว่า เส้นตรงท้ายๆมันเริ่มมุ่น ผักสลัดมาเป็นสวนเลยจ้ะ ทำยังไงนำกันจ้า ลูกชายอิ่ม เริ่มอิ่มจ้ะ เบิดจ้ะ เห็นว่าสีบ่แดงแต่ว่าเผ็ดเนาะ
เผ็ด
แซ่บ อิ่มจ้ะ ถาดบักใหญ่เนาะจ้ะเต็มถาดนะ ถาดใหญ่อยู่เด้อบ่แม่นน้อยๆแล้วจ้ะ คลิปนี้โบกะสิขอตัวลาไปก่อนนะจ้าไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบกับลูกแน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปใหม่มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย นะครับ